ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับผมก็ได้เล่น Arena Breakout มากับพี่ๆนะครับที่เคยเล่นด้วยกันตั้งแต่สมัย ยู เซิร์ฟ จี แล้วเนาะผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นกับพวกเขาแล้วเพราะว่าต่างคนก็ต่างไปทำงานของแต่ละคนนะครับส่วนตัวผมเองก็ยังคิดถึงนะครับทีมเก่าๆที่เคยเล่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็น clan นะครับ clan ผมนี่ก็ไม่มีแล้วนะครับผมก็ยังคิดถึงพวกเขาแต่พอไม่มีพวกเขาแล้วผมก็รู้สึกไม่อยากจะเอ่อเล่นจริงจังเท่าเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่ต้องเล่นจริงจังนะครับเพราะว่ามีพวกพี่เขาแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าผมของตกก็คือตกครับไม่ไม่ไม่ได้หัวร้อนหรือเสียดายอะไรนะแต่เมื่อก่อนนี้คือแบบต้องจริงจังสุดๆอะเพราะเล่นกับพวกเขานะทีนี้เดี๋ยวผมก็ จะพานะครับทุกคนนะครับมาดูในส่วนของอีเวนต์นะครับที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์ล่าปอเลโลนะครับผมล่าไอ้กล่องขาวๆนี่แหละเออผมเรียกมันว่าอีเวนต์ล่ากล่องนะเออเพราะว่าเวลาเราแบบถือกล่องใช่ไหมมันจะแจ้งเตือนในแผนที่ถ้าเราถือเราก็ต้องคุ้มกันคนที่ถืออะไรเงี้ยเออแบบมันมันมันอ่ะเออมันสนุกตรงที่ว่าถ้าถือก็รู้ตำแหน่งอะไรเงี้ยก็เหมือนต้องโดนดักส่วนใหญ่จะโดนดักซะมากกว่าแต่มันก็มีแบบพวกวิ่งชนอ่ะเออบวกบวกอย่างเดียวอ่ะแบบเหมือนรู้ตำแหน่งศัตรูเนาะก็บวกใส่อย่างเดียวเลยมันกันจัดอ่ะเออ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ผมนั้นไม่มีวันลืมนะครับโดยที่ผมนั้นนะครับได้ไปยิง TikToker ท่านหนึ่งนะครับผมโดยเขาใช้ thermal นะครับแล้วผมยิงเขาตุยเนาะแล้วมันก็เป็นครั้งแรกของของผมเลยนะเออที่ออกถึงหนึ่งล้านนะครับแต่เนี่ยผมก็ <laughs> ผมก็เข้าไปขอบคุณเขานะครับว่าเออเนี่ยขอบคุณสำหรับ thermal vision นะครับผมตลกตลกขำขันกันนะครับอันนี้เขาก็ thank you กลับมาก็ก็คือเฮฮากันนะครับไม่ซีเรียสเนาะเออไม่ดราม่ากันนะครับผม
Puluh lima puluh. Thanks for thermal vision bro. Oke bro. <laughs> Itu yang bunuh kita guys. Wah, itu yang bunuh kita guys. Itu yang bunuh kita guys. Yang ngasih thermal tadi. Thank you bro. Oke bro.
Masih pemula
Oke bro.
sepuh.
It's free bro for you. It's for you.
Dipsi lalap.
The thermal is for you bro.
ทีนี้เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูในส่วนของ ป้อมปราการผมนะว่ามันมีอะไรกันบ้าง โดยในป้อมปราการผมเนี่ยก็มีแค่แมวกวัก ไม่ใช่แมวกวักทองด้วยแมวกวักธรรมดาแลแลรองจากแมวทองตัวนี้ผมก็พยายามหาแล้วนะแต่มันก็หาไม่ได้มันหายากเกินผมก็ไม่ค่อยมีของมาสะสมเท่าไหร่นะครับทุกคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยหาว่ะเน้นยิงอย่างเดียวอันนี้ก็เป็น skin ปืนนะครับจริงๆจะมี skin วี เอส Legend อยู่อีก skin หนึ่งแต่ผมไม่ได้เอามาโชว์นะประมาณนี้มีกระบองด้วย <laughs> เดี๋ยวนะกระบองกระบองนี่น่าจะหมดอายุละแต่จริงๆผมมีมีดดาบเฮ้ยเดี๋ยวเอามีดดาบมาวางไว้ดีกว่าอ๋อมีดดาบผมน่าจะยังน่าจะยังไม่ถึงเกณฑ์ <laughs> อันนี้ก็เป็นชุดนะครับชุดผมก็มีแต่ชุดฟรีนะครับผม ผมชอบชุดแรงชุดนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเกียรติยศของผม <laughs> ก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะผลลัพธ์ก็ Legend หนึ่ง season ครับ Legend season season เท่าไหร่วะ season สองปะจำไม่ได้วะของสะสมผมก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไม่มีเยอะนะไปเก็บสะสมอะไรไว้ก็ลองเอามาขิงกันได้นะโอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของ skin ที่ผมมีตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยผมมี skin อะไรบ้างนะครับในส่วนของเซตทั้งเซตเลยนะ ผมก็จะมีแค่สามเซตนะครับผมเนี่ยอย่างอันนี้ผมก็มีไม่ครบนะครับขาดรองเท้า <laughs> ผมก็จะมีแค่ skin ของชุด rank นะครับหมวกผมไม่มีนะครับผม <laughs> นาฬิกาไม่มีนะครับ หน้ากากผมก็มีแค่สองอันนี้นะครับ ฟรีฟรีสองอย่างนี้ก็ฟรีนะครับ ส่วน skin ชุดเกราะนะครับ ก็จะมีแค่สองเซตนี้นะครับ Forest Man แล้วก็ skin เซตหุ้มเกราะแข็งแกร่งนะครับ ส่วน skin ปืนนะครับ ผมก็จะมี skin Legend ของ ฟอร์ นะครับ แล้วก็ skin เอ เค เจ็ดสี่ ยู ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ เอส เอ็ม จี นะครับ ผมก็จะมีอยู่สาม skin เอ้ยสาม skin สามกระบอก เออ ประมาณนั้นแหละ ประมาณนี้นะครับ วีเอส ผมก็จะมี skin Legend นะครับหนึ่งกระบอก นี่ก็เป็น skin Glock บุลลีนะครับ ที่ผมมี อันนี้ก็เป็นที่ประดับห้อยปืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะที่ผมมี อันนี้ก็เป็นมีดดาบนะครับ skin กระบี่ Obsidian ที่ผมมี ถุงมือผมไม่มีนะครับ skin ถุงมือผมไม่มี ที่ติด arm แขนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน อ่า แต่พวกนี้ผมก็ไม่ค่อยมีสปงสเปรย์นะ หนึ่งปีก็มีแค่นี้นะครับ อ่า กรอบ กรอบก็มีแต่ของฟรี <laughs> นี่ก็เป็นฉายานะฮะ ฉายา creator เหลือเจ็ดวันละ อ่า ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับ skin ที่ผมมีตลอดระยะเวลาหนึ่งปี ในหนึ่งปีมานี้ผมเองก็ยังไม่ได้ในส่วนของ ซี ดี เลยนะครับ ก็ใครที่ได้ ซี ดี เกียร์แล้วก็เอามาขิงกันก็แล้วกันนะครับผม หนึ่งปีมานี้ใครได้กี่แผ่นแล้วนะ ไว้เจอกันนะผม